โรงเรียนชุมชนไกรลาสวิทยาคม ขอต้อนรับท่านคณะกรรมการประเมินคุณภาพภายนอกรอบที่ ห้า จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและการประเมินคุณภาพการศึกษา ในวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนชุมชนไกรลาสวิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขต สอง ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่ง หมู่ สี่ ตำบลแสนตอ อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ภายใต้การบริหารงานของ นายเสน่ห์ขิงหอม ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนไกรลาสวิทยาคม โรงเรียนชุมชนไกรลาสวิทยาคม ประกอบไปด้วยผู้บริหารหนึ่งคน ข้าราชการครู สิบสี่ คน บุคลากรทางการศึกษา สองคน ครูอัตราจ้าง สองคน และนักการภารโรง สองคน รวมทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด คน มีจำนวนนักเรียน ประกอบไปด้วย ระดับประถมวัย แปดสิบเก้า คน ระดับประถมศึกษา สองร้อยยี่สิบสี่ คน รวมทั้งสิ้น สามร้อยสิบสาม คน การดำเนินงานภายใต้การบริหารงานของโรงเรียนชุมชนไกรลาสวิทยาคม โรงเรียนชุมชนไกรลาสวิทยาคม ได้มีการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โดยใช้กระบวนการบริหารเชิงกลยุทธ์ เป็นรูปแบบของการมีส่วนร่วมของบุคลากรที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย มีการสังเคราะห์สภาพแวดล้อมภายนอก และสภาพแวดล้อมภายใน การพัฒนาจุดแข็งและจุดอ่อนของโรงเรียน ตลอดจนนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด เพื่อกำหนดทิศทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษา วิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ ตลอดจนกลยุทธ์การพัฒนาคุณภาพการศึกษา ผู้บริหาร ครูและบุคลากรทุกฝ่าย ประสานความร่วมมือในการทำงานอย่างเป็นระบบ โดยยึดหลักปฏิบัติงานตามกระบวนการ พี ดี ซี เอ มาใช้ในการพัฒนาปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำไปสู่การพัฒนาการศึกษาอย่างมีมาตรฐานตามหลักธรรมาภิบาล จนเกิดผลเชิงประจักษ์ต่อสาธารณชน คุณภาพของผู้เรียน โรงเรียนชุมชนไกรลาสวิทยาคม จัดโครงการและกิจกรรม เพื่อพัฒนาผู้เรียนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีโครงสร้างหลักสูตรเพื่อกำหนดรายวิชาและกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เน้นการพัฒนาในทุกๆด้าน ในแต่ละระดับชั้น ได้จัดทำโครงการพัฒนาศักยภาพและความสามารถของผู้เรียน โครงการทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ และกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้สู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นการเรียนที่ผู้เรียนมีส่วนร่วม ผู้เรียนรู้จักวางแผนสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ กล้าคิดกล้าแสดงออก สามารถวิเคราะห์และคิดอย่างมีวิจารณญาณ อภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ มีผลงานหรือชิ้นงานที่เกิดจากการทำงานกลุ่ม หรือการทำงานเดี่ยว ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและแหล่งเรียนรู้ รวมถึงภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อให้นักเรียนได้แสดงความสามารถตามความถนัดและความสนใจ ภายใต้กิจกรรมการพัฒนาผู้เรียนที่หลากหลาย ตามความสามารถและความต้องการของผู้เรียน กระบวนการบริหารและการจัดการ โรงเรียนชุมชนไกรลาสวิทยาคม ได้พัฒนากระบวนการการบริหารจัดการเชิงกลยุทธ์ วิเคราะห์สภาพปัญหาการจัดการศึกษาที่ผ่านมา โดยการศึกษาข้อมูลสารสนเทศจากการนิเทศภายใน ติดตาม ตรวจสอบ และประเมินการจัดการศึกษาตามนโยบายการปฏิรูปการศึกษา จัดประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียน และรับฟังความต้องการของผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา ในการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน ระดมความคิด วิเคราะห์สภาพปัญหา เพื่อวางแผนร่วมกันกำหนดวิสัยทัศน์ ค่าเป้าหมาย พันธกิจ กลยุทธ์ในการบริหารจัดการ เพื่อปรับแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี ให้สอดคล้องกับสภาพปัญหาความต้องการของชุมชนและหน่วยงานการศึกษา เพื่อพัฒนาและสนองนโยบายการปฏิรูปการศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีการจัดสรรงบประมาณและจัดหาทรัพยากรในการเรียนการสอน มอบหมายงานให้ผู้รับผิดชอบตามความเหมาะสม ตามแผนงานในโครงการ ให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ สนับสนุนให้ครูและบุคลากรได้พัฒนาตนเอง มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภายในโรงเรียนและหน่วยงานอื่น สนับสนุนให้ครูและบุคลากรในการทำผลงานให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ มีการพัฒนาสภาพแวดล้อมทางกายภาพแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกอาคารสถานที่ และสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียน ห้องปฏิบัติการพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศในการสนับสนุนการบริหารจัดการและการจัดการเรียนรู้ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ กระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ได้สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา โครงสร้างหลักสูตร การวัดผลประเมินผลที่หลากหลาย มีการดำเนินการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านกระบวนการของชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ Professional Learning Community หรือ พี แอล ซี ซึ่งได้มีการจัดกลุ่ม พี แอล ซี ได้แก่ กลุ่ม พี แอล ซี ระดับปฐมวัย กลุ่ม พี แอล ซี ระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม และกลุ่ม พี แอล ซี ระดับประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก เพื่อแก้ปัญหาการอ่าน การเขียน การคิดคำนวณ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน ซึ่งสามารถพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและทักษะต่างๆที่จำเป็นให้เกิดแก่ผู้เรียน ใช้สื่อและเทคโนโลยีที่ทันสมัยและสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ทั้งยังจัดทำหลักสูตรบูรณาการการศึกษาปลอดภัย ห้องเรียนมอนเตสซอรี การจัดประสบการณ์การเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะสมอง Executive Functions จัดประสบการณ์การเรียนรู้สเต็มศึกษา จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ให้นักเรียนได้เรียนรู้จากการคิดการปฏิบัติจริง มีวิธีการและแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดบรรยากาศสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โรงเรียนชุมชนไกรลาสวิทยาคม ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ ตลอดจนแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่ได้สละเวลาอันมีค่า เข้ามาให้ข้อเสนอแนะ ตลอดจนแนวทางในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ซึ่งทางโรงเรียนชุมชนไกรลาสวิทยาคมขอน้อมรับทุกคำติชมและข้อเสนอแนะ เพื่อนำไปสู่การพัฒนาสถานศึกษาอย่างต่อเนื่องด้วยใจจริง ขอขอบพระคุณครับ